ติดตามชมผลงานการแสดงครับของสามพี่น้องในค่ำคืนวันนี้ครับ
ไปกันนะ ในขณะเดียวกันนั้น เทพแห่งพญามังกร ได้จำศีลภาวนาอยู่ในถ้ำ
และตอนนี้ครับ เทพนาจา
เด็กน้อยทุกด้าน มากความรู้ความสามารถ ตามหาเทพแห่งมังกรล่องลอยจากสวงสวรรค์ลงมา มองลงมาณที่ภูผาแห่งนี้ ทำไมวันนี้แสงประกายแวววาวเสียอะไร นาจาเด็กน้อยผู้มีความสามารถเป็นถึงองครักษ์ จึงโผตัวเข้าหา ขณะที่มังกร จำศีลภาวนาอยู่ในถ้ำ ในขณะเดียวกันท่านอาจารย์หลอกล่อ
และพญามังกรทั้งสาม นะครับก็ไล่ล่าตาม ครับเจ้านาจา มีออก
เทพแห่งนาจา หลอกล่อเทพแห่งพญามังกรทั้งสาม น้อมคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าของสถานที่บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดพระมหาเทพวัดมอตัวราชเชิงเถิด
แล้วก็กราบสักการะองค์หลวงพ่อโต อันศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดราชคฤห์เปิดทุกทิศเปิดทุกทาง เปิดเงินเปิดทอง และกราบสักการะองค์พระ
ที่อายุยืนยาวเหมือนตัวข้า
กราบสักการะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ถ้ากำลังชมทีมงานสามพี่น้อง ลูกชัยมงคล
และองค์พระยาพิชัยดาบหัก
ศิษย์หลวงปู่บุญมี ลูกเจ้าแม่กวนอิม
นะครับตอนนี้ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับกำลังติดตามชมผลงานการแสดง นะครับกับทีมงานสามพี่น้องครับ
งานบุญแบบนี้ครับขอบคุณคุณวิสันชุมวิจิตร
แล้วก็ฝาแดงโกบอ
พระทองและผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านครับเฮียตี
นะครับ ครับ
ให้โชคดีและร่ำรวย
แล้วก็พี่ตุ๊กวัดเว
ขอบคุณโตเอ
นะครับ
เอฟซีตัวยองครับวันนี้เดินทางมา แล้วกำลังชมทีมงานของพญามังกรทองคำแท้ หนึ่งเดียวในภาคพื้นเอเชีย ในขณะนั้น นานานั้นหลอกล่อ แต่หารู้ไหมว่า เจ้าพญามังกรทองนั้นได้ท้องแก่ ถึงเวลาเวลา ความเป็นมหามงคล สมบูรณ์ผลผลด้วยโชคลาภและวาสนา เหล่าบรรดาทวยเทพรับโลก ยุติเทพแห่งพญามังกรน้อย เทพแห่งพญามังกรน้อยจุติณบริเวณลานบุญวัดมอญราชคฤห์แห่งนี้
ครับ
ขอพี่น้องครับตบมือรับขวัญมังกรน้อยหน่อย
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
ขอให้เฮงขอให้รวยทุกท่านครับ
นะครับความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีมั่งคั่งจงบังเกิดแก่ทุกท่านที่ชมผลงานการแสดง
เจ้าพญามังกรน้อย ข้าขอน้อมคารวะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้ชมทุกท่าน ข้ามังกรน้อยวันนี้ที่กำเนิดเกิดณสถานที่แห่งนี้ ใครได้เห็นตัวข้า ขอให้ท่านจงโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา
นะครับนี่คือความสิริมงคลนะครับจงบังเกิดแก่ทุกท่านครับ นะครับขอบคุณท่านผู้จัดนะครับท่านประธานการจัดงานนะครับเฮียหลอ ครับผมนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
มาเหรอ
มาครับ
มาต้องเห็นแล้ว มังกรเก้ามหามงคลครับโอ้โหวันนี้ชายสี่เล่นหัว โอ้โห มาครับ นี่ฮะลอดหัวลอดหางครับเอาแล้วจับคู่มวยมาถูก เอาปัดมาปัดมาเอาไป
โอ้โห
แหม
เอ
นี่
นะครับ
สลับต้องเก่งเหมือนพ่อ
ก็ดูแล้วนะครับมีความสามารถได้เก่งรอบด้าน
ถูกต้องครับ
เอชายสี่
นี่ฮะ
นะครับขอบคุณบอสใหญ่ป๋าปกลูกชัยมงคลนะครับ
โอ้โห พญามังกรโลดแล่นครับ
แล้วก็หัวหน้าเป้ศึกมีครูครับแล้วก็เจ๊นัทบัตรตรง
นี่ครับแม่มีขดตัว
โอ้โห
เขาเรียกขดก้นหอยเลยนะ
ใช่
นี่เล่นมังกรเก้ามหามงคล
โอ้โห เล่นท่าประกวดเลย
แล้วมึง เอาเอาเอาเล่นสมดเล่นสมด
โอ้โหนี่มือหัวลูกรักของพี่เป้เลยมือหัวเนี่ย
มือหัวเนี่ยนะ
มือหัวที่เด็กปั้นของพี่เป้เลยเนี่ยมือหัว
เฮ้ยเขาเปลี่ยนผัดแล้ว ดูเขาเปลี่ยนผัดดูเขาเล่นเอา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 
เด็กบ้านเด็กบ้านเด็กบ้าน
เอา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 ตบมือหน่อย โอ้โห
เอาเอาเอา
นี่ เมื่อกี้เล่นหัวตอนนี้ไปเล่นหาง
เออเล่นได้ทุกอย่างจริง
ได้ทุกอย่างก็แหมดูดูโอ้โห
เออเจอมือหัวเป็นไงมือหัวเป็นไงก้าเจอมือหัวเป็นไงก้า
นี่นี่ โอ้โหโอ้โห
นี่เป็นไงมือหัวอย่างไรวะนี่
เอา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  เฮ้ย เฮ้ย กูกูไม่เคยเห็นท่านี้มาแล้ว
นี่แหละมือหัวเด็กปั้นของพี่เป้เขาไอ้อ้วนเลยโอ้
เด็กปั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอยู่เว้ย
ย เด็กปั้นของพี่เป้เขาอ้วนอ่ะ
มีแล้วมีแล้ว แหมตีคู่สายสี่จะด้วยนะ
เออ
เอาเอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ้ย ยังไงยังไงไอ้อ้วนเอายังไงเอ้ยเอาละเว้ยหลอกล่อ
โชว์เอวหน่อยโชว์เอวหน่อยเอวเอวโชว์เอวหน่อย เอวหน่อยเอวเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห พรุ่งนี้กูว่า
เมลอนเมลอนเป็นเด็กปั้นพี่เป้เขา
พรุ่งนี้กูว่าเฟซแตกแน่นอนเลย
อ๋อ
น้องๆตัวน้อยๆ
ไอ้อันนี้ครับ เด็กคนนี้มันมีแววปั้นหน้าปั้นเด็กคนนี้มันหน้าปั้นนะ
เด็กปั้นหรือเด็กสร้าง
มันมันลูกชายของพี่หรือเปล่า
โอ้โห ดูครับน้องๆ เฮ้ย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 
เอาแล้ว
เอาแล้วมึงเด็กสร้าง
เอาแล้วไม้นี้เป็นไงไม้นี้เอายังไงยังไง
โอ้โห เอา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 เลยเฮ้ย
ยังไง ยังไง
เอาเอาเด็กสร้าง
ยังไง
เอาดู
เอาปรบมือหน่อยเร็วโอ้โห
มันชักหน้าเล่นเลย
เป็นไง เด็กบ้านที่ทำได้ทุกอย่างจริงเลยเด็กบ้านขายก้อเขา
โอ้โห ชุดชุดกระบับกระเป๋าเลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่ขยบไม่ห่วงคนข้างล่างเลย
เอาเอาเอา โอ้โห
วันนี้หัวหน้าต้องโป๊ค่าแรงให้หน่อยนะโป๊ค่าข้าวสองกล่องวันนี้
ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆ
เอ อตบมือหน่อยครั บ
จัดเต็มอีกแล้วครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับ จากวันนี้สามพี่น้องครับลูกชัยมงคลศิษย์หลวงปู่บุญมี
อันนี้พี่เอกในท้องเรื่องมังกรใต้ล่า
นี่นะฮะ สร้างความโด่งดังให้กับทั่วทวีปเอเชีย ความยิ่งใหญ่ของเจ้ามังกรทองคำแท้ ฉายาเป้ศิษย์มีครู วันนี้ เขาบอกสร้างสรรค์ดีๆครับคุณท็อป ดีนะ
ตอนนี้ขอไฟด้วยนะครับขอไฟสปอตไลท์สองดวงด้วย นะครับแล้วเดี๋ยวเล่นพลุแล้วค่อยติดไฟนะครับนะ
ครับผมขอบคุณครับแรงครับ นี่ฮะ พอดีช่างโจก็อยู่ด้านหลังเดี๋ยวรบกวนพี่ชัยมันจะมีปลั๊กเสียบมันจะมีปลั๊กเสียบ
ขอบพระคุณครับ ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดครับพี่ชัยไม่ต้องเปิดพี่
อ๋อ เขาบอกไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดครับไม่ต้องเปิดครับ
นี่นะ
ครับผมขอบพระคุณครับขอโทษด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เพราะว่าคิวการแสดงเข้ามาเป็นแบบนี้
มังกร เจ้ามหามงคลครับวันนี้สวยงาม
จากภาพยนตร์เรื่องใต้ล่า
นี่ฮะต้องย้อนรอยถอยหลังกลับมาฉายเป็นภาคที่สอง ความสวยงามของเจ้าพญามังกร ทองคำแท้ใต้ล่า ในนามของสี่จตุรทิศเทพ เทพแห่งพญามังกรที่ยิ่งใหญ่ตามตำนานของชาวจีน ทั่วทุกทิศทั่วทุกภาค เรามีโอกาสได้ชมทีมงานของลูกชัยมงคลมาสม่ำเสมอ
ครับผม
จะเป็นงานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ โอ้โหนี่ครับสามพี่น้องหัวหน้าเจ๋งผมวิ่งเองแล้ว
หัวหน้าเจ๋งมาแล้วรอดไป
วิ่ง วิ่งที่ไหนบอกหัวหน้าเจ๋งผมด้วย
โอ้โห ความยิ่งใหญ่ของสามพี่น้อง
ครับผม
ในรูปแบบของทางด้านการแสดง พัฒนาและสร้างสรรค์
ครับผมนะครับพี่เหมียวเจ้าพระยานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยครับทุกเพจ
และในช่วงขณะเดียวกันนั้น เทพแห่งพญามังกรนั้นจะขึ้นเฝ้าองค์เจ้าแม่กวนอิม ตนเองนั้นต้องชำระล้างร่างกาย
ครับผม
ความยิ่งใหญ่ของตำนานมังกรสามพี่น้อง ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านครับที่โอกาสได้ประสบพบพระ เทพตำนานของมังกร เด็กหนุ่มไฟแรงเป้สิงห์มีครู
ครับผม
เอนัทมังตน
ครับ
และศิษย์หลวงปู่บุญมี
คุณลุงหมูพี่บอสขอบพระคุณไปยังนะครับสามกอกสามกอก
คุณ คุณ คุณเจ๋ง
ครับผม
นี่ฮะวันนี้จัดเต็มมาครับทีมงาน
ขอบคุณสามกอกนะครับขอบคุณพี่หลาขอบคุณท่านด็อกเตอร์ด้วย
ขอบคุณสายบุญนะเลยนะ
ครับผม
ขอบคุณคุณที่สามชุมพิจิตรครับ ให้ทางเราศิลปินนั้นได้มีโอกาสมาโชว์ ลูกชัยมงคลพัฒนา
โอ้เขียววิ่งไปด้วยเห็นเขียววิ่งมังกรก็วันนี้เพิ่งเห็นไอ้เขียววิ่งมังกรนะเนี่ย
โอ้โห
เพิ่งเห็นไอ้เขียววิ่งมังกรนี่วันนี้
ขอบคุณครับศิลปินด้วยน้องต้อมน้องต้อม
ครับผม
ต้อมบุญมี
ครับ
ช่วงนี้กำลังแรง
ไอ้คนที่เล่นหัวมังกรนี่ลูกพี่ต้อมนะ
โอ้ย โอ้โห
นี่ว่าลูกพี่ต้อม
โอ้ย มันรู้มันรู้แก้วมันรู้แก้ว ตำนานที่ยิ่งใหญ่
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ มันกำลังจะมาแล้ว มันกำลังจะมาแล้ว
ใครมาใครมา
เดี๋ยวดูเอง กูลุกก่อนคนแรกเลย คุณแม่กูหายไปไหนแล้ว ไปก่อนแล้ว คุณแม่คุณแม่เชื่อผมเถอะ ไอ้ที่ถือร่มเรา เออ ความยิ่งใหญ่ของตำนานลูกชัยมงคล สีสันประดับงานวัดมอนราชคฤห์ ขอบคุณคุณที่สันทุกมิติ และขอขอบคุณพี่น้องชาววัดมอน มันมาแล้ว เฮียจ๋า
ใครตบมือดังขอให้ร่ำขอให้รวยครับ
ไป โชคดีร่ำรวย ไหว้หน้าจังโดนนั่งคุณแม่กลับมานั่งที่เก่าเลย มานั่งข้างคุณแม่ คุณแม่ลุกพร้อมผมเลย
เนี่ย คุณแม่บอกจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยนะไม่อยากลุกเลย
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
นะครับเราให้พี่น้องได้รู้กันว่าตลาดพลูของเรา
มังกรพังงาฟ้า
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำโอ้โห
ยิ่งใหญ่ตระการตา นี่คือตำนานสามพี่น้อง ของวงการมังกร ให้โชคดีและร่ำรวย
ความสิริมงคลจงบังเกิดแด่ทุกท่าน
อำนาจวาสนา
มั่งมีสีสุข
จงบังเกิดกับทุกผู้ทุกนาม
ที่ชมผลงานการแสดงครับในค่ำคืนนี้ครับ นะครับขอบคุณท่านผู้จัดผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านด้วยกันนะครับ
นะครับแล้วก็ท่านประธานการ
นะครับขึ้นมาเลยนะครับนี่คือความสิริมงคล และก็ความสวยงามทางด้านการแสดง นะครับ นะครับกับทีมงาน สิงโตมังกรทองทั้งสามพี่น้อง นะครับในค่ำคืนวันนี้ครับ
วันนี้ทีมงานลูกชัยมงคล แล้วก็ทุกทีมงานครับจัดเต็มขอบคุณบอสใหญ่ป๋าปุกครับ ก็ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน
ขออนุญาตบอกบุญทุกท่านนะครับผม
ว่าอย่างไร
สำหรับปีหน้านะครับเราจะทำพระป่าเก้าอี้
ครับผม
นะครับซื้อเก้าอี้ถวายวัดตัวละสามร้อยบาท
ครับผม ครับผม
จะร่วมทำบุญทำบุญกับเฮียหลอตลาดภูได้เลย
ครับผม
นะครับร่วมบุญกับเฮียหลอได้เลยนะครับ
รวบรวมไว้ปีหน้าเลย
ครับผม
ครับ
ท่านจะได้มีเก้าอี้นั่งกันทุกคนไง
ดีครับ
ครับผม จะร่วมบุญก็ร่วมบุญกับเฮียหลอได้เลยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับผม อนุโมทนาสาธุทุกผู้ทุกนาม ก็ร่วมกันนะครับ ความเป็นมหามงคลวันนี้เราจัดชุดใหญ่ๆในรูปแบบสามพี่น้อง
ครับผม ก็ จัดกันเป็นประจำทุกปีครับ
ครับผม
ขอบคุณเครื่องเสียงด้วย
นะครับ จากไหนฮะ
หนึ่งซาว
อ่า
ฉายาเขามีนะหนึ่งซาว
หยิบโทรศัพท์มาเลยครับ
ขอบคุณคุณพิสารจุ
โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้รวยรวยรวย
ด้วยพลังไอ้รับยอด ให้ทุกท่านรับโชคดี
นะครับมีบารมีมากมีสีสุขตลอดปี
เทพและพญามังกรสี่จตุรทิศเทพ
นะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสริมสร้างบารมี
เทพแห่งพญามังกร น้อมคารวะ สีจตุรทิศเทพ เทพแห่งเบื้องบนของพญามังกร ที่ดูแลไฟฟ้าประชาชน ทุกทิศทุกทาง เขาบอกพญามังกรมีถึงสี่ทิศสี่ภาคครับตำแหน่งหน้าที่และการงานนั้นพญามังกรนั้นแยกแยะออกไป
หรือว่าอีกนามหนึ่งเขาเรียกว่า มังกรสี่เจ้าสมุทร
นี่แหละฮะ เจ้าสมุทร
ครับ นะครับตอนนี้ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับกำลังติดตามชมผลงานการแสดง นะครับกับงานประจำปีวัดมอญครับปีนี้ยิ่งใหญ่ นะครับโดยท่านประธานนะครับเฮียหนอนนะครับคุณพิสันทุกพิจิตร นะครับวัดใหญ่ลูกไข่มงคล
และพี่พรบุญมี และพี่แป๊ะ แล้วก็พี่ลัง อาแป๊ะก็ลูกจะไม่คนเอง
เน่
กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เด็กน้อยนาจา เด็กน้อยนาจาผมตัวเข้าหา เงินแล้วมองขวา เอ๊ะแผงพญามังกร ตีจตุรทิศเทพ ไอ้สัตว์ขึ้นสวรรค์สู่เมืองบนได้แล้ว
และชุดนี้นะครับนะจะเป็นอีกหนึ่งชุดที่เป็นไฮไลท์
ครับผม
สำหรับค่ำคืนวันนี้สำหรับทีมงานสามประสาน
ครับผม
ลูกใจมงคลศิษย์หลวงปู่บุญมีและ ศิษย์ลูกเจ้าแม่กวนอิมนะครับนะ เป็นการกราบคารวะพร้อมกันสักครู่เดียวขอเชิญผู้หลักผู้ใหญ่
เฉลิมฉลอง
นะครับถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นคุณพิสารชีวิตจิต
ครับผม
เฮียตีเกี่ยวพร้อมกันทั้งพรรคพวกเพื่อนฝูงและขาดไม่ได้
ครับผม
คุณอำนวยอริยนนท์หรือว่าคุณแดงโกบอ
พี่แดงโคบอ
แต่แกแพ้ฝุ่นฟัน
ครับผม
จดไม่ฝุ่นฟันจดก่อนแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปร่วมกัน
ถูกต้อง
นะครับนะ ครับคือวันนี้ขอขอบคุณน้องๆ
ครับ
เฉินยาใจ
ครับผม
โคศกไม้พิรมพรเงาะธนบุรี
ครับผม ครับผม
สามบางตะแก
ด้วยความยินดีครับ
ผมทีมงานสองแสนเชิญยิ้มหรือว่าทีมงานมันเป็นสโลแกน
ขอสโลแกนเฮ้ย เฮ้แบบนาตา
สาวโย สี่พันสี่
เฮ้แบบมังกร ถึงเวลาของเจ้าแล้ว ปีจตุรทิศเทพ ข้าได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้ท่าน
ภาพ
เสด็จขึ้นสวงสวรรค์ได้แล้ว
ภาพนี้จะจารึกไว้
ครับผม
วัดราชคฤห์หรือว่าวัดมอญของเรานะครับนะ ว่าพ่อแม่พี่น้องได้มาเห็นมาจากต่อสายตาว่าเด็กบ้านเรานั้นสามประสาน ศิษย์ หลวงปู่บุญมีลูกชัยมงคลและลูกเจ้าแม่กวนอิมนั้น
ครับผม
วันนี้ความรักความสามัคคีเล่นไม้โยกด้วย
เด็กน้อยมา
โอ้โห ระวังระวังระวัง หลบด้วยหลบด้วยหลบด้วยโอ้เอาตั้งรับตั้งรับ
โอ้โห
ไอ้
เฮ้ยเจ๊เจ๊ลองไปวิ่งดูบ้างเลย
ตั้งรับ
แม่คนดี ไอ้บอกความ
จบแล้วโอ้โห วันนี้บอกบอกตรงนะ
เดี๋ยว ว่า
ใครไม่มาวันนี้บอกลง
เสียดายวันสุดท้ายของงาน
เสียดายมาก
เทแผงมังกรท่านอย่าดื้อดึงอีกเลย หมดเวลาของท่านแล้ว ขึ้นสวรรค์ไปของเราได้แล้ว ท่านไม่กลัวความผิดแล้ว เทพแห่งมังกร
อันนี้เป็นธงของวัดหรือว่าเป็นธงธรรมจักร
สาธุ
เขาบอกว่าทุกอย่างต้องต้องต้องเย็นต้องเป็นสุข
ถูกต้อง
นะครับนะสำหรับธงนี้
เทพแห่งมังกร เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน เฮ้ ไปเอา ข้ามามือเปล่า
ขอได้รับความขอบคุณจากคุณวิสารจุวิจิตร
ครับผม
และเฮียหลอมตลาดปูโฟโต้และคณะผู้จัดการวัดราชคฤห์เฮียตีเกียวพร้อมกับทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่
เราอย่ามาต่อกรกันเลย นาจาสยบมังกรครับตบมือ นาตาได้รับคำสั่ง ให้มาเชิญเทพแห่งมังกร
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ปีจตุรทิศเทพ
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้โห
โอ้
มันวิ่ง
โอ้โห มันดูเด็กดูเด็กดูเด็กดูเอวเด็กดูเอวเด็กด้วย
มันวิ่งนี่มันไม่ห่วงเด็กมั้งเลย
ห่วงก็ห่วงครับ
นี่เสือเสือไม่ห่วงหัวหน้าคณะเลย
ดูเอวนะครับนะเรายังไม่จบ
ยังไม่จบ
เรายังมีอีก ถ้าตบ
อ๋อ
ถ้าตบมือดังเราจะมีต่อไปเรื่อยๆ
ก่อนที่ข้าจะขึ้นแดนสวรรค์
โอ้
ข้
ขอให้ทุกท่าน ที่ได้เห็นหน้าข้า จงประสบแต่ความสำเร็จ ในหน้าที่และการงาน ให้ทุกผู้ทุกนาง จงประกอบแต่ความสุขโชคลาภ
ไอ้หน้าข้าเนี่ยอยากรู้ข้าใคร
เพราะธนบุรีหรือพญามังกร
พญามังกร
ต้องบอกเขาด้วยเลยเห็นหน้าข้า
ตอนที่ท่านจะขึ้นไป
เห็นหน้าข้าพญามังกร
เอ๊ะ ระวังระวังระวังมันมันวิ่งรอบสนามเลยนะเนี่ย ไอ้กับนี้สีสุดร่ำรวยเงินทอง ไอ้กับมือขอให้รวยครับรวยรวยรวยเฮ้เฮ้เฮ้ ร่ำรวยโชคลาภวาสนา จงบังเกิดกับทุกผู้ทุกนาม ขอบพระคุณคุณที่ฝังอยู่ที่ครับคิดการใดให้สมปรารถนาครับขอบคุณที่แม่ของน้อง ขอบคุณเราศิลปินมากมาย ลูกชัยมงคล นะครับแล้วก็
ลูกเจ้าแม่กวนอิม
ศิษย์หลวงปู่บุญมี
เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับคุณผู้ชมครับ
สามพี่น้อง
ร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณเครื่องเสียงเด็กสาว ขอบคุณพ่อค้าและก็แม่ครัว ลงทุกท่าน นะวันนี้ เลี้ยงอาหารอย่างดีทุกวัน
แล้วขอบคุณแม่ครัวด้วยนะครับ นะครับความร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดกับทุกท่านระบบแสงสีเสียงสมบูรณ์แบบ แล้วก็ขอบคุณพี่ชัยไฟบอลลูน
และติดตามอีกวันเปิดร้านค้าประจำปีวันสุดท้าย
แล้วก็ทางเพจครับชุมชนคนรักสิงโตไทย
หลังจากจบวันนี้ ให้ทุกท่านโชคดีและร่ำรวย ด้วยความเป็นมหามงคล ผลน้ำมหามงคลจงบังเกิดความร่มเย็นเป็นสุข อานุภาพพลังแห่งตัวมังกร สีจตุรทิศแรก
ครับทีมงานเราพมรนะครับนะ รบกวนไปช่วยยกน้ำที่พระนอนดูมาเราจับมือ
โอ้ ย
โค้งสวยๆครับทีมงานลูกชายบอก
กราบเรียนเชิญ เปิดไฟเปล่าครับหัวหน้าเปิดไฟเปล่า ไปด้วย
และนี่คือภาพความประทับใจครับความเป็นมหามงคลครับ กับงานประจำปีวัดราชคฤห์ตลาดพลู ครับคือสุดท้ายครับวันนี้ อาผู้จัดหลายท่านครับ
ครับผม